KRK โอ้เย่กลับมาอยู่กับ KRK Kurockod นะอย่าลืม subscribe และ comment แล้วก็กดไลค์กันด้วย นี่เรามาต่อกันเลยโปเกมอน part ที่ 3 <coughs> ขอโทษนะเดี๋ยวนี้ไม่สบาย โอเคพวกเราจะไปที่เพเทอร์เบิร์กซิตี้นะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Route 102ใช่ไหม ใช่ น่าจะใช่แหละนะครับตอนนี้พวกเรายังไม่มี map นะครับ เดี๋ยวพวกเราต้องไปแถวนู่นก่อน โอเค let's go ครับแป๊บนึงครับ ขอเปลี่ยนโปเกมอนก่อนจากฟูจิโกะมาสลับกับ KFC โอ้เย่ครับเดี๋ยวพวกเราจะ นี่เขาท้าพวกเราแล้ว โอ้เย่เหี่ยวเอี่ยท้าสิ เร็ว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 วู้นี่ โอเคก็พวกเราจะเปิดด้วยฟูจิโกะเสร็จแล้วพวกเราจะเปลี่ยนเป็น KFC เพราะว่าฟูจิโกะสู้กับโพชิยีน่าเลเวล 5 ไม่ไหวแน่ฟูจิโกะผมแค่เวล 3 เอง ไว้ไว้ไว้นี่ KFC ผมมาแล้วชัชชาชา KFC ครับตอนนี้ของผมเวล 9 นะครับ อีกเวลหนึ่งก็ได้แอมเบอร์แล้วแอมเบอร์เลยนะวุ้ยเผาป่าเลยเนี่ยเขาบอกว่าโปเกมอนมันสำหรับเด็กเนี่ย ใช้สเก็ตอ๋อ ต้องโจมตี2ครั้งนะครับ ถึงจะตายผมนึกว่าครั้งเดียว โถเอ้ยเดี๋ยวพวกเราจะได้ XP สำหรับฟูจิโกะนะเดี๋ยวเปิด fast forward ให้แล้วกันมันจะได้เร็วๆหน่อยเดี๋ยวพวกเราจะไปสู้กับทางป่าหมาในป่านะหมาในป่าเลยนะเว้ย แบบหมาจรจัดนะไม่ใช่ละโอเคครับพวกเราก็อยู่กับโปเกมอน เฮ้ย พูดไปแล้ว ฮะ พูดแล้วไม่รู้เหมือนกัน โอ้มึนพวกเราจะทำดีป่าวะทำก็ได้ทำก็ได้ เจออะไร เจออะไรดี เจออะไรดี อ่ะ ดูก่อน เน่เจอโพชียีน่าอีกแล้ว โพชียีน่านี่เป็นสัตว์หมาป่านะเดี๋ยวจะโตเป็นไม้ยีน่าทำไมมันต้องลงท้ายด้วยยีน่าวะ มารุอ้าวไม่ effective อีกโอ้สวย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 เปลี่ยนเป็น KFC KFC เจ้าจงออกมา เฮ้ย KFC ออกมาแล้ว โอ้เย นะเซตูเซตูเซตู โอ้เย โอ้เย จะโอ้เยไปกี่ครั้งเนี่ย โอ้เย <laughs> โอ้เย <laughs> อ้าว KFC ใช้สเก็ตช์ อ้าวตายแล้วเหรอ โอเค เย้ฟูจิโกะพวกเราจะเป็นเวล4แล้ว อ้าว เป็นเวล4แล้ว เย้ เดี๋ยวพวกเราไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ เฮ้ย เข้าโปเกมอนดีป่าวะ ไม่แน่ใจอะ วิ ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้ว เดี๋ยวค่อยเข้าโปเกมอนที่เมืองต่อไปแล้วกัน ถ้ามีเสียงรบกวนใดๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เย่ฮิวก่อน จำได้ว่าในการ์ตูนคุณพยาบาลน่ารักกว่านี้นะ ทำไมนี่มันอ้วน <laughs> ป้ายพวกเราจะไปท้าเทรนเนอร์ที่2กันนะครับ มันใช้ไอ้พวกหน้าหนอน แบบยืนข้างๆ ทำไมมันไม่เห็นวะ โถเว้ย อ่ะ เดินไปข้างหน้าด้วย อ๋อ แล้วก็โปเกมอนเขาจะท้ากันโดยที่เดินผ่านหน้าหรือว่า จ้องตากันนะครับ <laughs> แล้วพวกเราไม่สามารถปฏิเสธได้ด้วย นั่นแหละปัญหา สู้ สู้ อีหน้านอน โอ้เย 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 หน้านอนว่าไงบ้างวะ อ้าว โลตัสออกไป ฟูจิโกะ หมายถึง อ้าว ฟูจิโกะ ดูท่าให้พวกมันสู้ มันน่าจะสู้ไหวนะครับ โอ้เย สู้ไปเรื่อย เอาได้คิดเข้าฮิต จัดไป ไม่ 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 ไม่จะตายแล้วใช้ แอสโตนิช มันคือท่าอะไรก็ไม่รู้ บีบอ่ะ ใช้ใหม่ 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 เพราะเราไม่มีท่าอื่นแล้ว ใช้ใหม่ ใช้ใหม่ เร็ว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  โจมตี โจมตี เย่ โอ้ มันใช้ tackle อะ เลือดเราจะหมดแล้วอะ เลือดเราเหลือ2อะ ปุ้ม โอ้เย่ มันใช้ Sting Shot ครับ พวกเรารอดไป น่า ตาต่อไปมันก็ตายแล้ว อ่ะ แท็ก Astonish เอามามันได้โจมตีก่อนวะ ฟูจิโกะตาย KFC เผาแม่งเลย ทีนี้ KFC ได้ EXP คนเดียวเลย เซ็งเป็ด อ้าว ออกไป KFC วู้ฮู้ อ้าว โจมตีหน้านอนซะ โอ้เย ครับ โอ้เย โอ้เย เอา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  เรียบร้อยตาย เย้ฟูเอ้ยไม่ใช่ KFC เราเวล10แล้วเว้ย นี่ได้แอมเบอร์แล้ว โอ้เย เฮ้ย จะโอเยไปถึงไหน ช่วงนี้ดูเบลิเฟอร์เยอะเกินไป โอเย อย่าลืมไป subscribe เขาด้วย โอเย <laughs> พวกเราก็จะกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ เอ้ย ใช่ ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ เย่ เย่เย่ เอาฮิวเร็วๆสิ ไอ้อ้วน อ้วนผมชมพู เย่เย่ เย่ ถ้าคุณสงสัยนะครับข้างบนมีอะไรก็คือ Online Gathering Hall นะครับ ก็คือ คุณสามารถเทรดโปเกมอนกับคนอื่น หรือว่า สู้กับคนอื่นได้ อ้าว ไอ้นี่มันเรียกผมไปไหนเนี่ย จะท้าโปเกมอนเหรอ ไม่ใช่แล้ว เรื่องอะไรจะเสร็จ เสร็จแล้ว ไป พวกเราจะไป เพชรเบิร์กซิตี้ เพชรเบิร์กทาวหรือเพชรเบิร์กซิตี้วะ ใช่ น่าจะเป็นเพชรเบิร์กทาวนี่ วิ่งเข้าหญ้าดีกว่า เย่ เจออะไรดี เผื่อเจอแรเอ้าเจอโพชีน่ะ ไป run หนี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 พวกเราต้องหนีพวกเรากลัว โอ้เย เฮ้ย ทำไมจะโอเยอยู่เนี่ย โอ้ย go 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 หนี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 นี่ เดี๋ยวพวกเราจะวิ่งออก เย่ เนี่ยพวกเราจะไปเก็บออรันเบอร์รี่ หรือว่าไปสู้คนนี้ สู้กับคนนี้ก่อนก็ได้ อีอี นี่ ไอ้นี่มันใช้ตัวอะไรวะ ลืมไปแล้ว ไม่เป็นไร นี่มันใช้ซีซากูน ซีซากูน ซีซากูน ใช้ท่าเสิร์ฟได้ด้วยนะเนี่ย ตัวนี้รู้ว่า ทั้งที่เป็นธาตุดินแท้ๆ โอเย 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 อีอี <laughs> อ้าว สู้สิ สู้สิ แอมเบอร์นี่เผาทีเดียวตาย เชื่อป่ะ นี่เรียบร้อย ลงไปนอนกับพื้นเลยกันทีเดียวนะครับ เย่ เย่ นี่พวกเราเวลอะไรแล้วเอ่ย เปลี่ยนเป็นฟูจิโกะก่อน ฟูจิโกะยังไม่ level up อีก <laughs> นี่ฟูจิโกะออกมาแล้ว ตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ ดูก่อน ดูก่อน อ๋อ เทโล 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 เป็นธาตุ เป็น ลมครับ บินได้ บินได้ ตัวนี้ แย่แย่แย่ เผามันทิ้ง โอ้เย่อ้าวสแกตครั้งเดียวก็ตายแล้วเว้ย แค่จะลองเฉยๆนะนี่ เย่ฟูจิโกะ level up โอ้เย่ <coughs> ฟูจิโกะยังไม่ได้เรียนรู้เลยนะฟูจิโกะน่าจะ level up เป็นลัมเบ้ตอนที่เท่าไหร่ ตอนเวลอะไรก็ไม่รู้ ถ้ามีเสียงขัดข้องใดๆผมขอโทษด้วยนะครับ เย่เย่นี่ไง เจอออลันเบอร์รี่แล้วเว้ย กับเบชชาเบอร์รี่ เดี๋ยวเก็บก่อน กดผิดอีก นี่เบชชาเบอร์รี่เบชชาเบอร์รี่อ้าวกดผิดโท เบชชาเบอร์รี่ เย่เย่เก็บ มันเป็นของที่มีประโยชน์มากนะครับในนี้ เฮ้ยเจ้าอันนี้หลบได้หลบได้เอาไม่หันหน้าไปทางนู้นแล้วเมื่อกี้ยังเห็นหันอยู่เลย เอาชิบหายแล้ว <laughs> นี่นึงพวกเราเดินข้ามได้เลยเนี่ย มันบอกให้พวกเราช่วยให้ความเดินทางของโปเกมอน carrier ของเขานะครับ ดีขึ้น พวกเราจะแพ้ไม่ใช่พวกเราจะฆ่ามัน มันต้องแพ้ โอ้เย่เย่เย่ไปเลยไปเลยสู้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 วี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 อ้าว KFC เวล10นายจะไฟอ่ะฮะ นายแค่ซิกากูลเวล4นะเว้ย นายอยากไฟเหรอ นายแน่ใจนะเว้ย เย็นไงล่ะ ลงไปนอนกันเลยทีเดียวอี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 ฟูจิโกะสู้ๆโอ้เย่เย่ฟูจิโกะไปเร็วไหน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 นี่โผล่มาแล้วครับ ชูมิชูมิดเป็นธาตุดินครึ่งไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่รู้ๆมัน absorb ได้นะครับ ก็เป็นพลังพิเศษของธาตุไม้เกือบทุกตัว เย่เย่ไปสู้ สู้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  KFC เผามันทิ้งสิ อ่ะสแกตก่อนก็ได้ อ่ะ ตายเลย โอ้ fail อ่ะ <laughs> เย่ฟูจิโกะเวล6แล้ว รู้สึกดีเมื่อไหร่มันจะเป็นเวลลอมเบ้มันจะได้มีท่าเยอะขึ้น โอ้เย่เอาไปชนะแล้ว นี่พวกเราจะถึงเพเทอร์เบิร์กทาวน์แล้วนั่นคือโปเกมอนลูกน่าสงสัยนะครับ โปเกมอนพวกนี้เก็บได้นะครับ แล้วก็มันจะมีของอยู่ข้างใน แต่ว่าบางครั้งมันก็มีแบบอันล่องหนนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะ นี่ถึงแพทเทอร์เบิร์กแล้ว รู้สึกดีใจว้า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 ไปเข้าโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนดีกว่า ฮิวก่อนฮิวก่อน นะเดี๋ยวพวกเราจะ end part แถวนี้ ได้ไหม end part แถวนี้แหละผมรู้พวกคุณอยากดูทุย คนดู channel พวกเรายังไม่เยอะเลย <laughs> กด subscribe และวิวกันเยอะๆติดตามนะครับ อย่าลืมฝากไลค์เอาไว้ด้วย ไอ้นี่มันก็อ้วนเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันทุกคนเลยโถ่เว้ย <laughs> นี่เดี๋ยว นี่เกมนี้เหมือนจริงมากครับ นี่สะท้อนเงาได้ด้วยมันแน่ เดี๋ยวมี Omega Ruby กับ Omega Sapphire ออกมาแล้วก็ ทำใจรอไว้ให้ดีๆ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ catch ได้หรือเปล่าดิ เนี่ยหาทางอยู่ นี่ครับ เด็กชายคนนี้นะครับกำลังสอนพวกเราเกี่ยวกับจิมอยู่นะครับ ก็พวกเราต้อง ไป จิมนั้นคือจิมของพ่อพวกเราครับเดี๋ยวไปโปเกมอนก่อนดีกว่า นี่ เดี๋ยวพวกเราจะซื้อโปเกบอล10ลูก เดี๋ยวมันจะเอาอะไรนะ Premium Ball มาให้พวกเรานะครับ ใช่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  ใช่แล้ว Premium Ball นี่แล้วมันก็เขียนว่า I will throw you a premium ball มันจะจับพวกเรา เนี่ยเราที่สิ่งที่พวกเราลืมไม่ได้ก็คือ potion นะเพราะเราต้องการ5อันนะครับ ต้องการ5อัน โอ้เย่5อันพอดีเลย1,500เหลือ56บาท <laughs> ตังหมดเลยจนจน ไปเดี๋ยวไปเข้าจิมพ่อกัน แล้วเราจะตัด part กันตรงนั้นเลย นะผมจะซ้ำอีกครั้ง subscribe กดบนหน้าจอแดงๆนะครับเอ้ยกดปุ่มแดงๆนะนี่เพเทอร์เบิร์กจิม กดไอ้หน้าปุ่มแดงๆที่อยู่หน้าจอนะกดเอาไว้เลยนะ แล้วก็ subscribe มันเยอะๆอย่าลืมไลค์เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วก็ see you again tomorrow ใช่ไหมวะ น่าจะใช่แหละ see you again tomorrow เย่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  bye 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 ไปแล้วนะ อย่าลืม subscribe ด้วยนะเว้ย อย่าลืม subscribe แล้วกดไลค์ ไปแล้ว bye bye